ไฟกลางฝนปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง วันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่รุ่งสาง ลมแรงพัดหนักฟ้าร้องคำรามเป็นระยะฝนตกไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ดินชุ่มกลายเป็นโคลนใบไม้ใบหญ้าแนบลูบพื้น เสียงน้ำไหลตามร่องดินข้างวัดดังก้องเป็นจังหวะ ที่ชายแดนอีสานวัดป่าเงียบสงบมีเพียงกระท่อมไม้หลังน้อย กับกระแสเสียงแห่งธรรมจากกุฏิของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ผู้ซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าท่านมาจากไหนและจะจากไปเมื่อใด ศิษย์หลายคนชุมนุมกันที่ศาลา ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลฝนยังคงโหมกระหน่ำและพวกเขายังไม่ได้ลงมือหุงหาอาหารทั้งที่เวลาล่วงไปมากแล้ว ฟืนเปียกหมดแล้วครับหลวงปู่จุดไฟไม่ได้เลย ไม้ขีดก็ไม่ติดฝนหนักแบบนี้ทำยังไงดีครับ เสียงพูดคุยปนท้อใจดังไปทั่ว หลายคนพยายามก่อไฟใต้ชายคาหลบฝนอย่างทุลักทุเล แต่ไม่ว่าจะจุดกี่ครั้งควันก็พวยพุ่งพุ่งแค่ครู่ก่อนจะดับวูบไป หลวงปู่สวงออกจากกุฏิอย่างเงียบเชียบ เปลือยเท้าเดินลุยน้ำฝนอย่างไม่สะทกสะท้าน ร่างเล็กๆผอมบางของท่านถูกฝนชะจนเปียกปอน แต่ใบหน้ายังยิ้มละมุนดวงตาสงบนิ่งลึกและเปี่ยมเมตตา ศิษย์ต่างพนมมือท่านพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่า ให้หลวงปู่ลองเถอะ ท่ามกลางความสงสัยของศิษย์ ท่านก้มลงหยิบฟืนที่เปียกจนชุ่มน้ำ ศิษย์บางคนส่ายหน้าบางคนกระซิบเบาๆฟืนเปียกขนาดนี้จะจุดได้ยังไง หลวงปู่ไม่พูดอะไรท่านนั่งลงกับพื้นดินลมพัดแรงฝนยังโหม หยิบไม้ขีดจากกระป๋องเล็กๆขึ้นมาหนึ่งก้าน ลูบเบาๆเปลวไฟเล็กๆลุกขึ้นอย่างนุ่มนวล แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ไฟจากไม้ขีดก้านเดียวลามติดฟืนเปียกได้อย่างง่ายดาย ไฟลุกโชนสว่างวาบกลางสายฝน เสียงฟืนเปียกแตกดังเปรี้ยๆเปลวไฟดังกลบเสียงฝน ราวกับธรรมชาติยอมจำนนต่อพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ศิษย์ทั้งหลายยืนอึ้ง ตะลึงงัน ดวงตาเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ไม่มีใครกล้าพูดสักคำ หลวงปู่สวงนั่งนิ่งมองเปลวไฟโชติช่วงด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆแต่เสียงนั้นดังก้องในใจของทุกคน ธรรมะอยู่ในไฟและฝนถ้าจิตนิ่งไฟก็มาฝนก็หยุด สิ้นคำ เหมือนมีบางอย่างหยุดลงในใจของศิษย์ทุกคน ความว้าวุ่นสงสัยสั่นไหวสงบลงเฉียบพลัน ไม่มีใครรู้ว่าฝนเบาลงตั้งแต่เมื่อไหร่ บางคนรู้สึกเหมือนฟ้าสว่างขึ้นทั้งที่เมฆยังปกคลุมเต็มฟ้า วันนั้นไฟที่หลวงปู่จุดไม่ได้ช่วยแค่หุงหาอาหาร แต่มันจุดแสงแห่งธรรมขึ้นในใจทุกคน ไฟนั้นไม่ใช่แค่เปลวไฟธรรมดา แต่คือไฟแห่งปัญญาที่เผาอวิชชาให้มอดลงอย่างเงียบงัน และหลังวันนั้นไม่มีใครลืมคำของหลวงปู่สวง ถ้าจิตนิ่งไฟก็มาฝนก็หยุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายฝนแห่งปัญหายังคงตกไม่หยุด หลายคนเฝ้าหาแสงสว่างแต่กลับลืมมองไฟในใจตนเอง หลวงปู่สวงไม่ได้แค่จุดไฟให้ฟืนเปียกลุกไหม้ ท่านจุดไฟแห่งสติให้ใจศิษย์ทั้งหลายสว่างไสว ไฟนั้นไม่มีวันดับด้วยลมฝนภายนอก เพราะมันเกิดจากความนิ่งสงบและรู้แจ้งจากภายใน เราทุกคนต่างมีไม้ขีดก้านนั้นอยู่ในมือ คำถามคือใจเรานิ่งพอที่จะจุดมันหรือยัง เมื่อจิตนิ่งไฟก็มาฝนก็หยุด และในที่สุดความสว่างจะลุกขึ้นกลางพายุ